หนึ่งสิ่งที่ไปเซี่ยงไฮ้แล้วต้องนั่งให้ได้นะคะ ก็คือรถไฟความเร็วสูง maglev ค่ะ จากสนามบินเข้าเมืองให้ไปตามทางที่จะไปรถใต้ดินเลย แต่ให้มองป้าย maglev ไว้นะคะ ค่าโดยสารเข้าเมืองจะอยู่ที่ ห้าสิบ หยวน แต่ถ้าเราโชว์ boarding pass จะเหลือเพียงแค่ สี่สิบ หยวนเท่านั้นค่ะ บนรถไฟมีที่เก็บกระเป๋าเรียบร้อย ขึ้นรถไฟความเร็วสูงทั้งทีแชะภาพเก็บไว้ด้วยค่ะ รถไฟวิ่งเร็วมากใช้เวลาแค่ แปด นาทีจากสนามบินเข้าเมือง เงยขึ้นไปดูความเร็วตกใจเลยค่ะ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่นั่งของเขาก็กว้างขวางนั่งสบายค่ะ เวลาสวนกับรถไฟฟ้าข้างๆ วิวเลยค่ะ เร็วมาก เปิดประสบการณ์รถไฟความเร็วสูง maglev ที่เซี่ยงไฮ้ สวัสดีค่ะ